สวัสดีค่ะ ได้เวลาออกเดินทางแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปคาซัคสถานกับคีร์กิสถานกันนะคะ โดยสายการบิน Air Astana ค่ะ บินแค่ เจ็ด ชั่วโมงเองค่ะ นั่งเล่นเกมเพลินๆก็ถึงละ วันแรกพักในเมืองอัลมาตี้นะคะ วันที่ สอง ไปเที่ยวชารินแคนยอนค่ะ ทิวทัศน์แปลกตาวิวสวยมาก หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปยังหุบเขาอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ต่อเนื่องกับชารินแคนยอนก็คือ Black Canyon นะคะ วิวข้างทางสวยมากนะคะ มันไม่เหมือนที่ตาเห็นนะแบบหรือกล้องวิดีโอเราไม่ดีไม่รู้นะคะ แวะพักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือ Black Canyon ที่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะคะ แป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้วค่ะ เส้นทางของเราไปยัง Sati Village นะคะ
บอกว่ารถรออยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวไปดูกัน แได้ได้ได้ รถมาแล้วจ้า เราจะนั่งรถคันนี้ไปทะเลสาบกันนะคะ ออกมานอกบ้านบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
สวยเหลือเกิน
กันนะคะ
สวยเหลือเกิน
ก็จะไปด้วยรถโซเวียตคันนี้ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ มิสมอเตอร์โชว์นะคะ เอาเลขท้ายอ่ะทุกคน ดูไว้ค่ะ Hi โอเค
ถ่ายรูปก่อนได้ไหม
มาแล้วค่ะ ถึงแล้วนี่ที่นั่งของเรานะคะท่าดา ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คาซัคสถาน
ซาตี้วิเลคาซัคสถานนะคะ เราจะไปไหนคะ
Candy Lake Candy Lake
แคนดี้เลกสวัสดีค่ะ ใช่ วันนี้ไปแคนดี้เลกเพราะว่าเขาเปลี่ยนแผนนิดนึงนะคะ อันนี้อยู่ในยุครถรัสเซียนะคะโบราณเดี๋ยว
ใช่เออะไรสักอย่างโซเวียต
ทางทางที่ทางจริงยังมาไม่ถึงทุกคน เดี๋ยวรอดู
เออ ฟังเสียงเพลงจากเมื่อเช้ากับ เธอโยกอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายเธอโยกอยู่ในฟลอร์ ขวาซ้ายขวา แล้วเธอหันหลังมา
รถโรงเรียนแม่ อีเหลืองเหลือง
จริงอ่ะถ่ายรูปแล้วลูกเรียนเร็ว
ทุกคน
เอาเอาเอาอย่าดับนะลง อย่าดับนะลงเชนเกียร์ให้ดีนะลง
มึงมาขับเองมึงบอก นี่คืออะไร
รถนี่กี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่สงครามโลก
เออ ใช่ตั้งแต่เราเด็กเด็กปีหกศูนย์ป่ะ
น้ำด้วยนะคะ
โอ้ ถ่ายคลิปค่ะ เป็นไงบ้างคะ แถวหลัง
สบายสบายค่ะ นิ่มมากเลยแถวหลัง พร้อมโดดค่ะ
วีนสวยมาก พร้อมโดด
อาหารที่เมื่อกี้กินมาคือย่อยหมดแล้วจ้ะ
เย็นนี้จะกินอะไรยังไม่รู้
ป้ายฟ้าแดง แต่มันกระจกคุณลุงเขาไม่ได้เช็ด ไม่ได้เหมือนนะไม่ได้เช็ดหรอก
ถึงแล้วนะคะ Candy Lake ค่ะ เราสามารถมาได้ทั้งทางม้าโดยการเดินหรือว่านั่งรถของทางทัวร์จัดไว้ให้นะคะ แล้วก็เดินนิดหน่อยค่ะ ก็จะได้เจอวิวสวยๆแบบนี้เลย วิวรอบทะเลสาบของเรานะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ทะเลสาบแห่งนี้โด่งดังเพราะว่ามีต้นไม้ยืนตายอยู่ในนั้นในน้ำนะคะ น่าจะเห็นกันแล้วเนาะแล้วก็น้ำสีฟ้าสดใสมากนะคะ
สวยมากดีมาก
วันที่ไปน้ำก็ค่อนข้างนิ่งค่ะ
อ่าทรงตัวไหมพร้อมสวยยัง
ถ่ายรูปออกมาก็สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็พยายามกันมากเลยที่จะถ่ายรูปกับ
เจ๊เจ๊มันเกินเกินมาก
ต้นไม้เหล่านี้นะคะ และนี่คืออาซี่ค่ะ อันนี้คือทางลงนะคะ ก็เดินลงสบายชิลๆมากเลยค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าจะเดินลงทำไม แต่อันเนี้ย โอ้โห แทบจะวิ่งลงเลยค่ะ สบายสุดๆ แล้วอากาศก็ดีมากๆเลย
เป่าได้ไหม
ไม่เห็นสะเทือนเลย เฮ้ย
แสดงว่ามันยังไม่แก่
มันไม่นั้นเลย
นี่ยังไง
ไม่เป่า
ถ้ามันยังไม่แก่มากมันจะเป่าไม่
ไม่ มันไม่ขยับ
ใช่
ไป
เขย่ามันยังไม่นั้นเลยอ่ะเป่าจนลมจะหมดแล้ว
เดี๋ยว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 เพิ่ง สวยว่ะ พี่พี่เข้ามาสวยสวยโหลนี่อยู่ที่ไหน บีนี่ที่นี่ที่ไหน
นี่บ้านเตรียมใกล้ถึงบ้านพักแล้วค่ะ อยู่ที่เมือง เมืองอะไรวะหมู่บ้าน
หมู่บ้าน หมู่บ้านอะไร
ซาตี้
ซาตี้วิลเลจ
ซาตี้ อ๋อ ซาตี้วิลเลจค่ะ
ที่นี่ขับรถเร็วนะ ระวัง
สองคนนี้โดนเพื่อน โดนเพื่อนเอ๋หลอกเดินมาแล้วก็เดินกลับ
เราก็เดินก็เดินก็ชมหมู่บ้านเนี่ยทุกคนวิว วิวแบบอะไรประมาณเนี้ย ข้างหลังคือภูเขาหิมะนู้นน่ะมันมีหิมะอยู่ แล้วก็มีรถวินเทจอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน ทะเลสาบนะคะ ก็ข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำ ข้างหลังก็คือเป็นวิว สวยมาก อยากจะบรรยายให้เยอะกว่านี้แต่เหนื่อย ข้างล่างนะคะ สีเขียวเป็นทะเลสาบ เราเดินมาจากทางนู้น รอบๆไม่มีอะไรเลย เป็นป่าสน เดี๋ยวเดินไปทางนู้นก็จะเจอทะเลสาบ
โคไซเลกนะคะ เป็นทะเลสาบที่สวยงามพลาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องเดินรอบๆด้วยนะคะ จะเห็นวิวแบบนี้แบบในโกเวนโกนะคะ ซึ่งเราอ่ะชอบโกเวนโกมากนะคะ เราก็อยากไปยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เดินไปค่ะ ทะเลสาบที่เนี่ยน้ำสีฟ้าสวยมากนะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ เตือนนิดนึง บันไดค่อนข้างเยอะนะคะ ฟิตร่างกายมาก่อนนะ
คือเดินมาไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ หน้าเนอร์ยังดีอยู่ เหงื่อ ด้วยความหน้ามัน ก็ต้องทาครีมกันแดดเยอะมากทุกคน เพราะว่าที่เนี่ยแดดแรงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางข้างหลังนั่นนะคะ ก็คือเดินจนจะสุดจนสุดแล้ว แล้วก็เดินกลับมา แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามชายแดนไปคาคีกิสถาน
ริมทะเลสาบที่นี่นะคะ วิวสวยมากเลย เดินไม่เหนื่อยเลย ดูวิวนะคะ สวยจึ้งมาก น้ำสีฟ้าสดใสมากค่ะ วันนี้ก็มีทัวร์ไทยด้วยนะคะ ข้างๆคนไทยเนาะ วิวสวยจริงๆ หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อนะคะ แวะกินข้าวที่เดิมนะ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีร้านอาหารดีๆค่ะ เราจะข้ามชายแดนไปยังประเทศคีร์กิสถานนะคะ แล้วก็ต้องผ่านด่านชายแดนด้วยนะทุกคนด่านชายแดนตรงเนี้ยจะเป็นด่านชายแดนเหมือน เอ่อ เหมือนป้อมยามอ่ะบ้านเรานะคะ เห็นครั้งแรกก็ตกใจนะคะ แต่พอไปถึงก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ด่านเนี่ยก็ช่วยเหลือเราอย่างดีเลยนะคะ วิวข้างทางก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่สวยจนไม่อยากจะแบบโหถ่ายรูปแล้วไม่เรียกแล้วไม่อยากจะขึ้นนะคะ แต่ละคนเห็นด้วยกล้องเนี่ยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอไปดูด้วยตาจริงอะสวยมากนะคะ ธรรมชาติสวยงามสุดๆ ให้นึกถึงสนามกอล์ฟนะคะ เรียบๆ เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีดอกไม้บ้างเป็นระยะนะคะหลังจากข้ามฝั่งไปที่ประเทศคีร์กิสถานได้สักพักนะคะ เราก็มาเจอแล้วค่ะ ฝูงม้านะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ตื่นเต้นดีใจนะคะ ได้เจอม้าบนถนนครั้งแรก
ลูกแกมามันจะกัดกันไหมนะ
มุ่งหน้าต่อสู่เมืองคาราคอลนะคะ ทานอาหารเย็นแสนอร่อย แล้วก็พักในที่พักที่ดีมากนะคะ ขอบคุณนะคะ Nomads Area นะคะ